สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปดูวิธีการถอดล้อหน้าของ อ่ารถมอไซค์ตระกูลยามาฮ่ากันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าการที่เราถอดล้อหน้านั้นนะครับถ้าเราถอดออกมาปั๊บเราวางผิดด้านเราวางผิดทางเราวางไม่ระวัง นะครับอาจจะทำให้ไฟเครื่องโชว์รถวิ่งไม่ออกติดโค้ดได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ดังนั้นวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการถอดล้อนะครับเวลาเราถอดออกมาเราต้องระวังอะไรบ้างนะครับในรถตระกูลยามาฮ่าหัวฉีดนะครับหัวฉีดนะรถหัวฉีดจะมีไฟโชว์นะครับทุกท่านนะมันจะโชว์เป็นไฟแบบไหนโค้ดอะไรนะครับช่วงท้ายคลิปมีบอกพี่น้อง เอฟ ซี อย่างแน่นอนนะครับอันดับแรกใช้ประแจเบอร์สิบสี่กับเบอร์สิบเจ็ดครับอ่าแล้วก็หมุนออกมาเลยนะครับอ่ากดลงแบบนี้นะครับถ้าเราอยู่ด้านหน้ารถเรากดลงนะครับทุกท่านนะส่วนฝั่งเบอร์สิบเจ็ดเนี่ยนะครับแล้วก็ถอดเพลาออกมาเลยนะครับการถอดเพลาถ้ารถใหม่ก็ถอดง่ายแบบนี้แต่ถ้าเป็นรถเก่าละงานเข้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ตีไม่ออกตีไปตีมาลูกปืนแตกกระจายออกมาก็มีนะครับทุกท่านนะ เมื่อเราทำการถอดล้อออกมาแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องระวังนะครับทุกท่านก็คือหนึ่งฝั่งจานดิสเบรกนะครับวางแรง วางผิดพลาดนะครับก็จะมีโอกาสที่จะทำให้จานดิสเบรกของเราคดได้นะครับทุกท่านดังนั้นเวลาที่เราถอดออกมาให้ระวังด้วยเรื่องของจานดิสเบรกนะครับ จานดิสเบรกก็ อ่าผ่านไปนะครับทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือนะครับเฟืองไม้นะครับเฟืองไม้หรือว่าเขี้ยวกระปุกไม้นะครับตรงนี้ที่เป็นสันนูนขึ้นมาบางๆตรงนี้นะครับอ่าของค่ายยามาฮ่าให้ระวังเลยนะครับถ้าหากว่าเราวางผิดด้านเห็นไหมเขี้ยวมันจะเลยตัวยางออกมานะครับเขี้ยวมันจะเลยโผล่เลยตัวยางออกมาถ้าหากว่าเราวางลงกับพื้นแรงๆมีโอกาสที่เขี้ยวตรงนี้จะหักได้นะครับเพราะว่าเขี้ยวตรงนี้เป็นเขี้ยวขับเฟืองไม้เขี้ยวขับกระปุกไม้นะครับพี่น้องนะนี่เห็นไหม อ่าจุดสีน้ำเงินมันโผล่เลยแก้มยางออกมาเราจะสังเกตได้นะครับทุกท่านนี่ก็คือจุดที่เราจะต้องระวังให้มากนะครับในขั้นตอนของการถอดล้อหน้ารถยามาฮ่านะครับทุกท่านในตระกูลหัวฉีดเลยนะครับอ่าน่าจะขึ้นมาตั้งแต่ตระกูลมีโอฟิโน่นั่นแหละนะครับทุกท่านนะให้ระวังนะครับตัวหัวฉีดมีโอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าฟิโอเล่ฟิลาโน่พวกนี้ให้ระวังเลยนะครับ นี่เวลาเราวางเราก็จะเอาท่อนไม้มาวางแบบนี้ก่อนนะครับเมื่อเราวางท่อนไม้ลงไปแล้วนะครับเฟืองไม้มันจะลอยจากพื้นนะครับมันจะไม่ติดพื้นนะครับทุกท่านนะอันนี้เป็นวิธี safe แล้วก็วิธีป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนยงเปลี่ยนยางทำอะไรก็แล้วแต่นะครับโดยเฉพาะการเปลี่ยนจานดิสเบรกนะครับเราค้อนเคาะเข้าไปนี่มีโอกาสเขี้ยวเฟืองไม้จะหักนะครับเวลาประกอบก็ต้องระวังด้วยนะครับเราจะสังเกตได้ว่า ที่กระปุกไมล์มันจะมีเขี้ยวซ้ายขวานะครับอ่าเขี้ยวซ้ายขวาตรงนี้นะครับอย่าให้ไปตรงกันกับเขี้ยวของดุมล้อนะครับอ่าอย่าให้ไปตรงกันถ้าขันบีบทับเมื่อไหร่นะครับหักนะครับหักแล้วเข็มไมล์ก็จะไม่ขึ้นนั่นเองนะครับทุกท่านอันนี้ให้เราระวังกันไว้ด้วยนะครับทุกท่านและอีกอย่างหนึ่งเวลาเราถอดล้อให้ระวังเรื่องของผ้าดิสเบรกตกล่องนะครับเพราะว่าผ้าดิสเบรกอ่าตัวด้านนอกนะครับตัวด้านนอกเนี่ยนะครับมันก็จะไม่มีน็อตล็อกมันเอาค้างไว้เฉยๆมีโอกาสที่จะหลุดนะครับถ้าหากว่ารถนะครับผ้าเบรกมันหมดผ้าเบรกมันบางนะครับวิธีการใส่ล้อก็นี่เลยต้องดูเขี้ยวกระปุกไม้นะครับอย่าให้เขี้ยวมันตรงกันนะครับอ่าอีกข้างหนึ่งก็ใส่บูทสอดล้อนะครับใช้เท้ารองใต้ล้อรถนะครับอ่าแล้วก็ใช้เท้างัดขึ้นนะครับแล้วก็สอดเพลาล้อจากด้านขวาของตัวรถมาทางด้านซ้ายของตัวรถกระปุกไม้มี mark มีเดือยล็อกนะครับถ้ามันเข้าเดือยล็อกมันก็จะขยับไม่ได้นั่นเองนะครับทุกท่านก็ประกอบเข้าไปเลยตามนี้เลยนะครับวิธีการใส่ก็ใส่แหวนเข้าไปก่อนนะครับใส่น็อตนะครับน็อตตัวนี้เราจะเป็นการดึงขึ้นนะครับอ่าดึงขึ้นนะครับทุกท่านนะขันเข้าดึงขึ้นนะครับถ้าคลายออกกดลงนะครับทุกท่านนะอ่านี่นะครับเราจะดึงขึ้นแบบนี้นะครับถ้าคลายออกจะเป็นการกดลงนะครับเป็นประแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราประกอบล้อเข้าไปเสร็จก็อย่าลืมย้ำเบรกด้วยนะครับย้ำเบรกด้วยนะอย่าพลาดนะครับเพราะว่าบางท่านไปงัดผ้าเบรกออกนะอ่าลืมย้ำแล้วขับไปแล้วไม่มีเบรกแล้วงานเข้าเลยนะครับทุกท่านนะมันจะเกิดอุบัติเหตุนะครับทุกท่านนะทีนี้นะครับเมื่อเราพูดถึงอ่าเรื่องของไฟโชว์หรือว่าโค้ดไฟที่จะเกิดขึ้นแล้วนะครับในตระกูลยามาฮ่าที่เป็นรถหัวฉีดนะครับวันนี้ผมจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปดูโค้ดที่เกิดจากล้อหน้ากันบ้างโค้ดที่เกิดจากล้อหน้าครับพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจไฟติดหนึ่งครั้งไม่นับนะครับหลังจากนั้นเริ่มนับครับ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ แล้วก็เร็วครับหนึ่งสองนะครับก็เรียกว่าโค้ดสี่สองนั่นเองนะครับโค้ดสี่สองนี่อ่าก็มีผลนะครับทำให้รถของเราเร่งไม่ขึ้นวิ่งไม่ออกนะครับเพราะว่าเป็นการตรวจจับว่า รถใช้รอบเครื่องสูงแต่ไม่มีการเคลื่อนที่หมายความว่าคุณเบิ้ลคันเร่งเล่นระบบมันจะสั่งบล็อกน้ำมันรถมันจะวิ่งไม่ดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี วิธีการแก้ไขก็ตามคลิปเลย